Tundra beat.
ถ้าไม่อยากจะโดนลักพาตัวจงฟังเพลงนี้ให้จบซะแล้วกูจะปล่อยมึงไป เข้าใจไหมไอ้หนุ่ม เพราะว่ากูนั้นไม่เหมือนมึงเพราะว่ากูน่ะทำเพลงเองอ้อ กูจะไม่มีวันยอมเหมือนพวกมึงอ้อที่กูทำทุกวันนี้ได้เพราะตัวกูเองอ้อถึงกูจะไม่มีไมค์มีคอมมีตัดต่อดีๆกูก็มีโทรศัพท์เครื่องเดียวกูก็เฟี้ยวได้อ้อ มึงอย่าคิดว่าจะเลี้ยวกูได้อ้อเพราะว่ามึงมันกระจอกมึงมันโง่มึงมันควายมึงมัน จะตายแล้วไงอ้อไม่มีวันยอมพวกมึงง่ายๆหรอกเพราะว่ามึงอะมันกากเพราะว่ามึงอะมันไม่โปรเพราะว่ามึงอะมันไม่โปรเพราะว่ามึงมันไม่เก่งนะ วันนี้กูก็จะมาโชว์โชว์ว่าโชว์ให้เห็นว่าพวกกูนะแม่งโคตร โคตรดีเด่นส่วน พวกมึงก็โชว์ความกากของตัวเองนั่นแหละไอ้สัส กูมีทุกวันนี้ได้เพราะตัวกูเองกูจะไม่มีมึงต่อไป ว่ากูจะไม่สื่อถึงมึงแล้วนะแต่ว่ากูขอสื่อหน่อยเถอะ วันวัน วันกูโดนขังอยู่แต่ในห้องทั้งวันอ๋อ แล้วกูก็จะไม่มีวันยอมพวกมึงหรอกเย่ วันหลังกูจะสู้ต่อไปวันหลังกูจะทำต่อไปวันหลังกูจะทำต่อไปอ่ะ กูทำแล้วทำอยู่ทำต่อทำอีกไปเรื่อยๆทำจนกว่ากูจะตายทำจนกว่ากูจะดังอ่ะ เพลงของพวกมึงมันไม่มีวันดังหรอกมึงเชื่อกูดิ เพราะว่าพวกมึงอ่ะมันกากเพราะว่าพวกมึงอ่ะมันโง่เพราะพวกมึงอ่ะมันไม่เก่งพวกมึงไม่ไม่ professional พวกมึงมัน noob พวกมึงมันกากพวกมึงมันไม่ professional กูมีโทรศัพท์เครื่องเดียวกูก็ทำได้ มันไม่เหมือนกับพวกมึงหรอกที่มัน เอาแต่จำง่าย แค่มึงจำเนื้อเพลงมึงก็ยังจำไม่ได้ อ้อ แล้วกูจะไม่มีวันเปลี่ยนตัวเองไปง่ายๆหรอก อ้อ กูจะไม่มีวันเปลี่ยนไปง่ายๆเพราะว่าตัวกูเองมันก็เป็นตัวของกู มันไม่มีใคร มันไม่สามารถมีใครมาเรื่องของกูได้ กูไม่มีวันพ่ายกูไม่มีวันพ่ายแพ้กูไม่มีวันยอมแพ้แล้วกูจะไม่มีวัน loser เว้ย Yeah motherfucking bitch และกูจะทำต่อไป กูจะทำต่อไปให้มึงเห็น ว่ากูนั้นมันโคตรเก่ง กูนั้นมันไม่กากกูนั้นมันไม่เท่ กูนั้นมันไม่โง่
ถึงแม้ว่ากูน่ะมันไม่โปรถึงแม้ว่ากูจะไม่โก้ถึงว่ากูจะไม่โปร หรือว่ากูจะเฟก กูก็ยังจะทำต่อไปทำจนกว่าพวกมึงจะเห็นว่ากูจะไม่เฟกอ๋อ แล้วกูจะไม่ยอมใครกูจะไม่ยอมใครง่ายๆไปกว่าพวกมึงหรอกอ๋อ กูไม่มีวันยอมใครง่ายๆอยู่แล้วเว้ย ต่อให้กูจะโดนมัดมือมัดเท้ามัดแขนมัดขา กูก็จะดึงมันออกไปง่ายง่ายอ้อ กูจะไม่ยอมแพ้ใครง่ายๆหรอก
สิ่งที่พวกกูกำลังทำแม่งโคตรง่ายอ้ออ้อ
เพราะพวกมึงมันกากไงต่อ เดี๋ยวกูฟอกเดี๋ยวกูซอกเดี๋ยวกูชาร์กให้เดี๋ยวกูชาร์กให้ มึงจะเอาปะล่ะเดี๋ยวกูชาร์กให้เดี๋ยวกูชาร์กให้เดี๋ยวกูฟอกให้อ่ะ